สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาไปใส่บาตรเนี่ย ฝนมันเพิ่งจะเริ่มซา แล้วก็ฟ้าไม่ร้องก็เลยออกมาไลฟ์สดหน้าหน้าบ้านนะคะ เห็นไหมฝนมันตก เออ คงไม่เห็นหรอกมั้ง <laughs> หลังคาบังนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกนะคะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันทั่วไปเลยนะคะ วันนี้ก็ตอนจะ มาได้ยินเสียงฟ้าร้อง ตอนแรกจะขึ้นหัวข้อว่า เออ มีเงินเยอะก็ซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้เนาะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เออ ไม่ใช่นะ ซื้อได้นะคะ ซื้อสุขภาพ ผมเด ซื้อ ทุกคนเห็นผมปุ้ยไหม ผมเดมาก ผมขึ้นเยอะมากนะคะ ผมเดนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ซื้อสุขภาพที่ดีได้นะคะ ทุกคน กินก่อนกินนะ หิวมากนะคะ หิว <laughs> หิวนะคะ ก็เลย โอ๊ย กิน <laughs> สวัสดีค่ะน้องฝัน นะคะ สวัสดีลูกสาวคนสวยเนี่ย รอมาเปิดบินอยู่ รอมาเปิดบินอยู่นะจ๊ะ <laughs> เมื่อไหร่จะมาเปิด แน่นอน แน่นอนนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์ว่า คือ คือเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนเพิ่งคุยกับพี่ฝนเนาะว่า เฮ้ย พี่ฝนปุ้ยอะต้องปรับอะไรในการแบบว่า การโพสต์ไหม การขาย การขายอะไรไหม การไลฟ์สดอะไรไหม ก็คือเพิ่ง เพิ่งคุยกับพี่ฝนเนาะ ก็คุยว่า เอ่อ ปุ้ยต้องปรับอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่ฝนก็บอกว่าไม่นะ ไม่ต้องปรับนะ <laughs> ไม่ ไม่ต้องปรับอะไร เพราะว่าที่ ที่ไลฟ์อยู่อะสม่ำเสมออยู่แล้ว แต่ว่า เอ่อ คือปุ้ยอะเวลาปุ้ยใส่ชุดแซ่บๆ เออ พี่ฝนบอกนะ ถ้าปุ้ยได้ใส่ชุดแซ่บๆ แล้วใส่ชุดการออกกำลังกายแล้วมาใส่หมวกอะ ก็คือแบบ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่าสะดุดตา เท่สวย แล้วก็ถ้าใครเลื่อนผ่านคือแบบมัน มัน มันเสียดายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ด้วยความที่เป็นคนไม่ชอบแต่งตัว อืม ปุ้ยเป็นคนไม่ชอบแต่งตัวนะ ไม่ชอบที่จะ เนี่ยแต่งอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือแต่งแค่ไลฟ์สดนะ เดี๋ยวก็ไปใส่เสื้อยืดเกงยีนต่อนะ เออ <laughs> คือใส่แค่นี้แหละ ใส่แค่ไลฟ์สด แล้วเดี๋ยวก็ไปใส่เสื้อยืดเกงยีนอยู่บ้านต่อ แล้วก็ใส่เสื้อคลุมตัวใหญ่ๆนะคะ เป็นคนชอบ เอ่อ ไม่ชอบใส่เสื้อผ้ารัดรูปนะคะ ไม่ชอบใส่เสื้อผ้ารัดรูป ไม่ชอบแต่งตัว <laughs> จัดไป จัดไปนะคะ จัดไปเลย โอ้โห อยากได้กิฟต์มาก แต่ผมมันยังไม่แห้งนะคะ อยากได้กิฟต์มาก เออ นะคะ ก็ แล้วพี่ฝนก็จะแบบ เออ ก็แบบโอเคแล้ว แต่ แต่คือไอเดียเราอะมีอยู่ในหัวเพียบเลย แต่มันติดขี้เกียจนะคะ ไอเดียเราแบบว่า เฮ้ย เราอยากจัด จัดมุมสวยๆอะ เหมือนแบบ เหมือนกลุ่มทีอา ช่วงเวลา tea time มาทุกคนที่แบบว่ามีโต๊ะญี่ปุ่นเนาะแล้วก็จัดดอกไม้สวยๆนั่งอยู่บนพรมอะไรเงี้ยเก้าอี้เก้าอี้สวยๆจัดแบบว่าเออเหมือนเราก็แบบกำลังนั่งจิบกาแฟตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคืออยู่ในหัวเพียบเลยแต่ว่า เราอ่ะมันมันไม่มีสถานที่ไงเออมันไม่มีสถานที่แล้วก็แบบไหนจะลูกไหนจะสถานที่ไหนจะเตรียมของคือเราแบบเราทำคนเดียวเราแบบว่าขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นมากกว่านะคะก็จะประมาณนั้นก็มันต้องคอยจัดฉากนะเออนี่แหละแล้วก็เรื่องแบบว่าโอ้ยของที่ว่าที่กินแล้วก็แบบเก็บไว้อะซองเซิงอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะซองที่ ไม่ว่าจะพี่พี่ฝนให้นะคะพี่พรให้มานะคะก็ซองกาแฟแบบเยอะมากเราก็จะแบบว่ามาพิมพ์มาทำมาเขียนมาแบบ ทำเชิงทำชุดอะไรคอนเทนต์แบบเยอะมากแต่ก็ยังไม่ลงมือทำสักทีเนี่ยวันนี้วันนี้ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะทำนะฝนตกจ้ะ <laughs> คือแบบเราเราจะทำแบบกลางกลางบ้านตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยเออสรุปฝนตกแล้วอีฉันก็ไม่ได้ทำค่ะวันนี้ฝน น่าตีจริงๆเลยนะคะ ถามว่ามีเงินน่ะเอ่อตั้งตั้งคอนเทนต์เนาะว่ามีเงินแล้วซื้อซื้อสุขภาพให้มีเงินเยอะขนาดไหนแล้วสุขภาพแบบซื้อสุขภาพที่ดีได้ไหมซื้อได้จ้ะ ซื้อได้ค่ะนะคะสิ่งที่ปุ้ยทานอยู่เนี่ยสุขภาพอะนะคะทุกคนสุขภาพสำคัญที่สุดนะจริงๆอะไรก็แบบไม่เท่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะร่างกายแข็งแรงก็มีความสุขมากถ้าสมมติว่าอยู่อยู่ดีๆอ่ะอ่าอยู่ดีๆแบบอ้าวเส้นเลือดในสมองแตกขึ้นมาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมาถามว่าเครียดไหมเครียดนะคะ ไม่มีกรรไกรด้วยไม่มีกรรไกรไม่ได้หยิบกรรไกรมาเนี่ย ตัดยากมากนะคะทุกคนเนี่ยนะคะปุ้ยมีเคสหนึ่งเนาะมีเคสหนึ่งที่ว่าชอบเอ่อ อ่าไปเจอเคสอยู่เคสหนึ่งแบบว่าชอบกินเหล้าสูบโอ้ยคิ้ว ชอบอ่าชอบกินเหล้าสูบบุหรี่นะคะอ่าแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆอ่ะเขาก็เหมือน เหมือนเหมือนมัน เลือดมันไม่ขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ขึ้นไม่เลี้ยงหัวใจทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะเนี่ยสุขภาพสำคัญมากแล้วเราก็เลยเสนอว่า กินโปรตีนไหมเขาก็ไม่เอา เขาไม่เอานะคะเพราะว่าโปรตีนเนี่ยจะไปช่วย ช่วยในเรื่องออของทำให้เรามีแรงมากขึ้นนะคะช่วยให้เรามีแรงมากขึ้นช่วยให้เรา คลายเครียดแล้วก็เขาอาจจะกลับมาเดินได้ก็ได้นะตอนนี้เขากายภาพบำบัดอยู่นะคะถ้าเขาได้โปรตีนดีๆไปอ่ะเขาอาจจะลุกขึ้นมาเดินได้แต่เขาไม่เอานะเขาไม่เปิดใจไงเขาก็จะไปกินยาปฏิชีวนะที่หมอให้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกว่าถ้าไม่มั่นใจนะให้ search หา ใน Google ได้เลยนะคะโซเชียลสมัยนี้เนาะนะคะให้ search หา Google ได้เลยว่า โบต้าพีอ่ะโปรตีนของโบต้าพีนะเขา เขาแบบว่า มันมันดีแบบไหนมันช่วยในเรื่องระบบเนื้อเยื่อนะคะให้แข็งแรงขึ้นให้เราร่างกายสุขภาพดีขึ้นเนี่ยแม่ปุ้ยอ่ะเมื่อวานก็เกเรเกเรอ่อนอกใจโบต้าพีปุ้ยไปอ่ะนอกใจโบต้าพีของปุ้ยไปเนาะตอนนี้แม่ก็ทรุดลงแล้วนะคะคือ เป็นริดสีดวงทวารหนักแล้วถ่ายยากมากแล้วก็เป็นลมเป็นลมแบบวูบวูบกลางแดดแหละหน้ามืดอะนะคะอ่ะน่าจะเลือดอะไปหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะคะนะคะแม่ก็เลยวูบลงอันนี้เดาเอานะเพราะว่าก็สอบสอบถามไถ่ถามมาว่าแม่แม่ไปกินอะไรอะไรยังไงนี่สรุปไปกินยาอะไรก็ไม่รู้ที่น้าเขาแนะนำมาไปกินยาตัวนั้นทำให้แม่แม่บอกว่าเออกินโบต้าพีนะมันมีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่เคยมีอาการแบบเหนื่อยง่ายเพลียง่ายหรือเป็นลมหรือกลางแดดอะไรเลยอ่ะเนี่ยอยู่ดีๆเมื่อวานแม่ก็เป็นนะคะก็ถามไปถามมาอ้าวแม่ไปกินยาอะไรก็ไม่รู้นะคะสามขวดพัน น่าตีจริงๆเลยคนแก่เนี่ยหลอกง่ายเนาะใครพูดอะไรก็เชื่ออะไรเงี้ยแต่ลูกไม่เชื่อส่วนมากนะคนอายุเยอะอะ พ่อกับแม่เออส่วนมากพ่อกับแม่จะไม่ค่อยเชื่อลูกหรอกเวลาเอาอะไรมาให้กินอะไม่รู้ตั้งแง่อะไรนักหนานะคะแต่คนอื่นเอามาให้กินกินดีดีสรุปแล้วคือของลูกของลูกที่เอาไว้ให้กินอะนะคะดีสุดแล้วนะคะทุกคน นี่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 ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะช่วยในเรื่องของอ่าระบบขับถ่ายนะระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะไมเกรนการปวดหัวไมเกรนดีขึ้นนะคะเลื่อนอ่าเรื่องเลื่อน <laughs> เรื่องของระบบขับถ่ายอ่าเรื่องอ่าหมุนเวียนโลหิตนะโลหิตนะหมุนเวียนดีขึ้นแล้วก็ อ่อนเพลียนอนดึกนอนน้อยนะคะก็ดีขึ้นเนี่ยเพราะอะไรเพราะร่างกายเราได้รับอาหารสิ่งดีๆโรคหูดับใครเป็นโรคหูดับเอ่ยนะคะไขมันในเส้นเลือดอุดตันเอ่ยเป็นแบบเบาหวานเอ่ยนะโรคทาลัสซีเมียอืมแล้วก็ภูมิแพ้นะคะไม่ว่าจะเป็นตุ่มใสๆอ่าปุ้ยมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งนะคะเขาเป็นตุ่มใสๆเขาก็ ถ่ายรูปมาให้ปุ้ยดูว่าเป็นตุ่มใสๆแล้วเขาก็ search หา Google เลยนะส่งมาให้ปุ้ยดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปุ้ยก็อ่าส่งไปให้บอสดูบอสบอกว่าทานได้ค่ะเออทานได้เนาะแล้วทีนี้ปุ้ยก็เลยถามเขาว่าพี่หายหรือยังไอ้เป็นตุ่มใสๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้โปรตีนถั่วดีๆอ่ะเขาได้โปรตีนถั่วดีๆอ่ะบอก คือปุ้ยบอกว่าพี่ทานไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่ยาอะไรเลยมันเป็นแบบว่าโปรตีนนะคือร่างกายเราขาดโปรตีนนะทุกคนถ้าร่างกายถ้าร่างกายร่างกายถ้าร่างกายเราขาดโปรตีนนะหนึ่งเลยผมร่วงสองเพลียง่ายสามระบบขับถ่ายไม่ดีเลยสี่ผิวแห้งมากๆนะคะห้าอาจจะ เหมือนเหมือนเหมือนคนแพ้ท้องเวียนหัวเอยหน้ามืดเอยบ้านหมุนเอยอันนี้คืออาการที่ เราขาดโปรตีนนะคะทุกคนนะคะ หรือบางทีเราอาจจะเหมือนแบบกินไม่อิ่มอะหิวทั้งวัน กินอะไรก็ไม่อิ่ม หิวหวานด้วยนะคะ อันนี้ก็คือร่างกายที่ว่าเราอะขาดโปรตีนจริงๆ ขาดแบบขาดอะไม่เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจะไปหาโปรตีนสัตว์มาทานให้ เข้าให้ร่างกายแบบว่ามีโปรตีนให้เพียงพอเนี่ย โอ้ยไปเอาเลย อกอกไก่ปั่นเอย ไข่ต้มเอย ผักต้มเอยนะคะ โอ้โห จริงๆแล้วอะการลดหุ่นการดูแลสุขภาพอะมันไม่ยากเลย มันง่ายมากๆ เพียงแต่ว่านอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ทานโปรตีนแบบว่าให้มันถึงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน งดหวานงดหวานอะไรก็งดไป นะคะ อันนี้คือจะทำให้เราแบบว่าสุขภาพร่างกายดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็จะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะ ไม่เป็นแบบไม่เป็นหวัดง่ายอะจริงปะคนที่ออกกำลังกายอะจะไม่ค่อยเป็นหวัดนะ แล้วก็ช่วงนี้โควิดมามาแรงมากนะคะ ใครที่มีร่างกายที่แบบว่าอวบอั่นอยู่นะคะ ให้พยายามลดนะ เพราะว่าโควิดเขาก็จะไปอยู่กับกับคนที่ร่างกายเขาไม่แข็งแรงอะ่ะ เออ คนที่แบบร่างกายแบบว่าเขาแบบว่าอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วย แต่ถ้าเราไปติดโควิดมา มันก็จะเหมือนแบบ มันทรุดไวกว่าเดิมนะ เชื้อมันเข้าเข้าร่างกายเราได้ไวกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะ ป้องกันโควิดให้ดีๆนะคะ ทุกคน มันกำลังมาแรงมากนะคะ มันแบบ เออ มันก็ปรับตัว เออ โควิดมันก็ฉลาดนะ มันก็ปรับตัวให้แบบว่าตามสภาพเหมือน เหมือนเขารู้แหละว่า เออ มนุษย์น่ะ เขาแบบมีวิธีป้องกันยังไง เขาก็ปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเราต้องทำร่างกายให้แข็งแรงไว้เลย เมื่อยแล้วเราอยากนั่ง <laughs> เราอยากนั่งเราไม่อยากยืน เราเมื่อย ชื่นใจ ปุ้ยนะ ปุ้ยจะมาบอกผลลัพธ์ บอกเคล็ดลับ บอกเคล็ดลับนะคะ ปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมาก กินกาแฟนะคะ กาแฟกระป๋องเอย กาแฟ ชงเอย กาแฟแบบ ซองอะซื้อมาคือแบบตื่นมาต้องกินกาแฟ เป็นเออเป็นคนชอบกินกาแฟแหละ เรามีความรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ ยิ่งอ่ะยี่ห้ออะไรนะ สีแดงๆที่แบบว่า three in one อ่ะเขาจะใส่ครีมเทียมเยอะๆ ครีมเทียมเยอะๆไม่พอนะ ปุ้ยก็ไปซื้อไอ้อ่านมสดมาใส่อีกให้มันแบบมันๆนะทุกคน โดยที่เราไม่รู้ เราไม่รู้เลยว่าโหยตัวนี้มันทำให้เราอ่ะออกข้าง ออกข้างแล้วก็มีเซลลูไลท์นะคะ แล้วก็ ลดยากมากนะคะ พวกแบบ เอ่อนมสดเอยอะไรแบบข้าวขาวเนี่ยมันจะทำให้เราแบบมีพุงน้อยมีพุงท้องน้อยนะคะแล้วก็มีเซลลูไลท์นะคะพวกขนมปังแซนด์วิชนะคะซึ่งเราไม่เคยรู้เลยนะเราก็จะไปแบบว่าลดหุ่นด้วยการอะไรรู้ป่ะไม่กินข้าวจ้า เออไม่กินข้าวจะไปกินอะไรรู้ป่ะขนมปังทานมโอ้โหผมดี <laughs> ผมขึ้นเยอะมากทุกคนเห็นผมปุ้ยไหมเออมันขึ้นเยอะมากเลยอะ แล้วก็เวลาปุ้ยไปสั่งกาแฟนะไปสั่งกาแฟแบบว่า เออกาแฟถุงหนึ่งอะไรเงี้ย ทุกคนกาแฟถุงเท่าไหร่ยี่สิบห้ากาแฟถุงยี่สิบห้าใช่ปะเออส่วนกาแฟปุ้ยนะสิบเจ็ดบาทนะคะสิบเจ็ดบาทบอกแพงเออทุกคนสิบเจ็ดบาทบอกแพงแต่ไปซื้อเออกาแฟแก้วละห้าสิบได้เออถุงละสามสิบแก้วละสามสิบห้าอย่างเงี้ยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเงี้ยไม่แพงนะจ๊ะนะอาจจะอาจจะว่าเป็นยี่ห้อแก้วดูดีฮารุฮาราแต่ของปุ้ยมันไม่ฮารุฮารานะเออของปุ้ยไม่ฮารุฮาราแต่ว่าได้สุขภาพที่ดีมากไม่มีไขมันทรานส์นะคะแถมยังไปลดระดับน้ำตาลในเลือดให้เราอีกด้วยแถมยังมีโปรตีนเขาใส่โปรตีนน้อยๆไปนะทุกคนเล็กๆน้อยๆให้เรามีผิวพรรณที่ดีขึ้นนะคะมี เอล เอส มากขึ้น เอล เอส มากขึ้นคืออะไรเขาไป อ่าละลายไขมันที่ออกยากที่สุดของเราให้ด้วยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมใครที่รักษาสุขภาพนะอย่ามองข้ามนะใครที่กำลังรักษาหาแบบ ฉันอยากลดหุ่นน่ะฉันโยโย่จากอ๋อ โยโย่จาก อะไรนะยาลดมาแบบห้ากิโลสิบกิโลนะคะทุกคนหนึ่งเลยดื่มน้ำเปล่าตื่นมาดื่มน้ำดื่มน้ำเปล่าสองแก้วนะดื่มน้ำเปล่าสองแก้วนะข้อดีของน้ำเปล่าที่แบบว่าตื่นมาแล้วเราเราดื่มดื่มเลยอ่ะหนึ่งลดความอ้วนอ่าหนึ่งลดความอ้วนเอวเล็กเอวคอดเอวน้อยสองระบบขับถ่ายดีมากสามผิวพรรณดีมากนะคะสี่นะคะจะช่วยให้ผิวพรรณเราดีเนาะอ้อพูดพูดไปยัง <laughs> ระบบขับถ่ายดีผิวพรรณดีนะคะอ่าลำไส้ก็เหมือนเหมือนดีท็อกไปในตัวนะคะทุกคนเพื่ออ่าระบบเนื้อเยื่ออ่าที่ในร่างกายเราเนี่ยจะมีเนื้อเยื่อหมดเลยนะนะคะถ้าเนื้อเยื่อเราแข็งแรงดีอะทุกคนเล็บผมกระดูกอ่า กระดูกสันหลังนะคะหรือหัวเข่าหรือข้อศอกหรือข้อต่อที่ว่าใครเป็นเกิ้งเป็นเกาอะทุกคนเนี่ยเขาจะดีขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าโปรตีนเราอะ มีกรดอะมิโนสิบแปดชนิดเนาะที่เขาอะไปทำให้เนื้อเยื่อพวกเนี้ยแข็งแรงถ้าเนื้อเยื่อเสื่อมคุณภาพจะทำให้เราปวดโน่นปวดนี่ปวดโอ๊ยเหมือนกระดูกจะหักนะคะทุกคน ยังไม่ได้กินดีท็อกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ใช่ใช่อ่าก็คือหยุด อยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปทำงานที่บ้านนะคะ ก็คือช่วงโควิดช่วงนี้มันอ่ามาแรงมากทุกคนนะคะ มาแรงมาก ถ้าใครอยากลดหุ่นนะนะคะ คือดื่มน้ำเปล่าเลยนะคะ ดื่มน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์นะ ลด ลด ลดน้ำ อ่า น้ำ น้ำขวดอ่ะ อ่า ลดน้ำหวานน้ำขวดนะ พวกชานมไข่มุก ชาเขียวปั่นอะไรเงี้ย อ่า น้ำอัดลม เป๊ปซี่ น้ำเขียวอะไรเงี้ย คือลดได้ลดนะ น้ำเปล่าเลย น้ำเปล่าไปเลย แล้วก็ของหวานของมันของทอดนะคะ พวกนมสัตว์ พวกน้ำผลไม้นะคะ นมจืดก็ ก็มีน้ำตาลนะคะ ทุกคนให้งดได้ก็งดแต่อย่าหักดิบนะ ถ้าสมมติว่าเราเคยกินเป๊ปซี่มาวันหนึ่งสามแก้ว เราอย่าไปหักดิบเลยนะ ให้เรางด งดก่อนอ่ะ เอา เหลือสองแก้วแล้ว ในเมื่อเหลือสองแก้วได้นะ ในเมื่อเหลือสองแก้วได้นะ ก็ลดเหลือหนึ่งแก้ว อีกกี่วันก็แล้วแต่ พอ พองดเหลือหนึ่งแก้วได้ ให้เราลดแบบว่า ดื่มน้ำเปล่า ถ้าวันไหนดื่มน้ำเปล่าได้นะ ทุกคนหูสุดยอดมาก แต่ว่า อ่ะสำหรับส่วนตัวปุ้ยนะ ปุ้ยจะคุมอาหารประมาณหกวัน อ่า หกวันเนี้ยก็คือเราจะไม่ จะไม่หวาน ไม่มัน ไม่ทอดนะคะ ไม่น้ำอัดลม ไม่ อ่า ตามใจปากอะ่ะ เออ ไม่เลย ส่วนวันที่เจ็ด ตามใจทุกอย่างนะคะ อยากกินเป๊ปซี่กิน อยากกิน อ่า ข้าวเหนียวไก่ย่างกิน อยากกินขนมเค้กเบเกอรี่กิน อยากกินชานมไข่มุกเหรอ กิน เนี่ย จะตามใจตัวเองหนึ่งวันนะคะ ให้ ให้ร่างกายเราได้รับ รับรสอยาก ไอสิ่งที่เราอยากกินนะทุกคน ให้เรา เออ มันให้ ฝนหยุดยังยังยัง เดี๋ยวถ้าฟ้าผ่าก็วิ่งมาช่วยด้วยนะ <laughs> ฝนยังไม่หยุดนะคะ เดี๋ยวถ้าฟ้าผ่านะคะ ขับรถมาช่วยด้วยนะ <laughs> เพราะว่าถ้า ถ้าที่บ้านก็คงไม่รู้เรื่องอะหลับนะคะ ยิ่งฝนตกด้วยยิ่งหลับสบายเลยนะคะ ทุกคน อ่ะทีนี้ อ่ะ เคล็ดลับส่วนตัวนะ เคล็ดลับส่วนตัวนะคะ สวยชัดสวย สวยรับเงินล้าน วันนี้ วันนี้รับเงินล้านนะคะ อ่า นะคะ ทุกคน เนี่ย ถ้าใครที่แบบว่า หุย เรายัง เรายังอดของหวานไม่ได้ ชอบกินเบเกอรี่อยู่ ชอบกินทุเรียนอยู่ ก็คือ ให้คุมหกวัน หกวันเนี้ยคุมอาหารไปเลย ออกกำลังกายควบคู่ดื่มแต่น้ำเปล่า ส่วนวันที่เจ็ดนะ หาวันหนึ่งเลย วันที่เจ็ด อาจจะเป็นวันเสาร์ก็ได้ วันอาทิตย์ก็ได้ เนาะ วันนั้นคือกินไปเลย หนูหนูใส่แค่นี้แหละเดี๋ยวหนูก็ไปใส่เสื้อยืดเกงยีนต่อใส่แค่ไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใส่ใส่แค่ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไปใส่เสื้อยืดเกงยีนอยู่บ้านต่อนะเดี๋ยวตอนกลางวันอาจจะเป็นแบบอีกชุดหนึ่งเสื้อยืดเกงยีนนะคะ <laughs> คือตอนนี้ถ่ายแค่ไลฟ์สดเฉยๆใส่แค่ไลฟ์สดเฉยๆนะคะทุกคนก็คืออ่ะ คือเราเมื่อยแล้วเราเราเริ่มจะเลื้อยแล้วนะคะ เริ่มจะเลื้อยแล้วอ่ะลืมเลยพูดว่าอะไรนะคะอ่าสมมติว่าเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะอ่าเช้ากลางวันเย็นเราก็อาจจะกินคลีนนะแต่ปุ้ยไม่เคยกินคลีนเลยขี้เกียจไม่ชอบขี้เกียจมานั่งนับแคลขี้เกียจทำอาหารขี้เกียจเตรียมอะไรเงี้ยก็กินก็แบบแค่กินให้มันอิ่มอ่ากินแค่ให้มันอิ่มเช้ากลางวันเย็นแล้วเราก็ไม่กินจุกจิกแค่นั้นนะส่วนวันอาทิตย์อ่าจะมีวันหนึ่งไม่เสาร์อาทิตย์นี่แหละปุ้ยก็จะกินตามใจปากเลยอยากกินอ่าอะไรนะ อ่าโอริโอปั่นนมโอ้ขัดจมูกโอริโอปั่นนมสดเอยอ่ะเค้กเอยทุเรียนเอยเนี่ยเนี่ย ก็คือจะตามใจแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะคือมันมันจะไม่ทำให้ร่างกายเราแบบว่าเฮ้ยเราอยากอะแล้วมันทรมานตัวเองอะไม่ค่ะ อีฉันจะไม่ทรมานตัวเองเด็ดขาดอยากกินอะไรกินค่ะกินไปเลยหนึ่งวันเท่านั้นนะคะแต่อีกอีกหกวันที่เหลือก็มีมีระเบียบวินัยนะคะมีระเบียบวินัยให้ตัวเองหน่อยนะคะแล้วผลลัพธ์คุณอะ สวยงามเสมออดก่อนเนาะเหมือนเราอะอยากกินมะม่วงอยากกินทุเรียนอ่ะอยากกินมะม่วงทุเรียนเราปลูกที่นี่ไม่ได้อ่ะเราอยากกินมะม่วงใช่ไหมเราชอบมะม่วงมากเราปลูกเราไปซื้อเมล็ดมาเออเราปลูกทำการเพาะปลูกตั้งแต่แบบเริ่มต้นคอยคอย ดูแล อ่าใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำต้นไม้เปิดเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยไปคุยกับต้นไม้ <laughs> เออนะคะแล้วกี่ปี วันหนึ่งต้นไม้ต้นเนี้ย ต้นเอ่อ มะม่วงต้นเนี้ยเขาค่อยๆโตใช่ไหมพอโตปุ๊บเราก็เก็บและกินได้แล้วอะทุกคนเออเราก็เก็บผลกินได้แล้วเพราะฉะนั้นการขายก็เหมือนกันการออนไลน์ก็เหมือนกันเมื่อวานนะ คือแบบ ขอเมาส์หน่อยนะขอเมาส์หน่อยนะ เราเราปลื้มอ่ะเราปลื้มเราเรามี มีมีคนเข้ามาขอเป็นเป็นเพื่อนเราซึ่งเขาก็ขายของเขาแหละเขาก็ขายของเขานะเขาขายเสื้อผ้าแต่ว่าไม่ ไม่ไม่ใช้ชื่อจริงอ่าไม่ใช้รูปจริงนะคะเขาก็บอกว่าเขาเขาโพสต์หน้าเฟซว่า ใครใครมีวิธีขายออนไลน์ให้ปังๆอ่ะ ยังไงบ้าง แนะนำเขาหน่อยตอนนี้คือตลาดเขาปิดเงียบมากเขาก็ไม่มีรายได้เข้ามาเขาก็เลยแนะนำว่าการขายออนไลน์ให้มันดีอ่ะให้มันปังอ่ะเป็นยังไง อ๋อก็จะมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากเราก็เข้าไปอ่านอ่านอ่านปุ๊บก็ส่วนมากส่วนมากจะ บอกให้เขายิง ad ส่วนมากจะบอกให้อ่าเฟซเฟซเพื่อนคนนี้ยิง ad เอานะคะเราเมื่อยเราอยากนั่งเรานั่งได้ไหมอะ <laughs> เราเมาส์นานนะเราอยากนั่งอะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะเราจะ <laughs> ก่อนปรับก่อน เออ เราเมาส์นานเราอยากนั่ง เออนะ เราอยากนั่งเราเมื่อยเราเมื่อย <laughs> ปุ๊บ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  แล้ว อ่ะนะคะ ทุกคนอ่ะเมาส์เมาส์เมาส์ก่อนนะว่าการที่ ไกลๆก่อน ไกลๆแป๊บหนึ่งนะแป๊บนึง เนี่ยเราก็เลยไปไปไปบอกเพื่อนในเฟซว่า เนี่ยทุกคนขออ่าปุ้ยขออนุญาตนะปุ้ยขออนุญาตที่จะที่จะแนะนำนะคะว่า อ่าอย่างอื่นเลยอย่างอื่นเลยให้เราเนี่ย เปลี่ยนเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเราอะลูกค้าเขาจะไม่มั่นใจ ลูกค้าจะไม่มั่นใจว่า เอ้ย เราขายจริงไหมเราส่งจริงไหมเราปลอมหรือเปล่า เราโกงหรือเปล่า ให้ใช้รูปจริงเลย เขาบอกว่าเขาแก่แล้วว่าเขาอายเขาไม่กล้าอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกว่าโอเคค่ะไม่เป็นไร แต่ว่า ตอนนี้ออนไลน์คือทางรอดเลยนะ เขาบอกใช่เพื่อนคนนั้นก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ เพราะว่าตลาดที่เขาขายอยู่เขาปิดโควิดใช่ไหม ก็ไม่มีคนออกมาซื้ออ่ะทีนี้เราก็เลยบอกว่า แต่เขาอะเขาเขาร้อนเงินมากเหมือนเหมือนเขาเหมือนเราแล้วเนาะนะคะ แต่ว่าปุ้ยโชคดีหน่อยที่ว่าอ่าที่ทางวิไลเขาก็ยังให้เราไปทำงานอยู่นะคะ แต่แต่ก็สลับกันหยุดนะ สลับกันหยุดนะคะ คือช่วงนี้ปุ้ยหยุดก่อนแล้วเดี๋ยววันจันทร์ปุ้ยก็ไปต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สลับกันหยุดนะอ่าเดี๋ยวก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนอ่าทีนี้ก็เลยแนะนำเขาว่าทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้คือออนไลน์ ออนไลน์เสร็จอ้อฟ้าร้อง ออนไลน์ใช่ไหม แล้วอ่าขออนุญาตนั่งเมื่อย เมาส์นานๆเมื่อยนะคะ แล้วก็ออนไลน์เนาะแล้วก็ไลฟ์สดเลยเขาบอกอายแต่แล้วอายเราก็บอกว่าโอเคค่ะ ถ้าอายก็ไม่มีเงินเข้ากระเป๋าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่อาย ปุ้ยเคยอายมาก่อนนะ ปุ้ยเคยอายมาก่อนแล้วก็ พี่ฝนอะแม่ทีมเนี่ยทั้งถีบทั้งดันจนเราก้าวข้ามตรงนั้นมา คือครั้งแรกปุ้ยจะพูดเลยว่าครั้งแรกอะปุ้ยเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องวกไปวนมาไม่รู้ด้วยว่าจะพูดว่าอะไร ไม่รู้จะเริ่มต้นว่าอะไร ก็พูดกุกกุกกักกักไปนะคะ จนจนจนแบบตอนนี้เก้าเดือนแล้ว เฮ้ย เรามีเรื่องไลฟ์ในหัวเพียบเลยทุกคน แล้วเราก็จดไว้ว่า ฉันอยากไลฟ์เรื่องนี้ ฉันอยากไลฟ์เรื่องนี้ อะไรอย่างนี้อ้ายออเดอร์ข้าวโปรตีนสองซอง กรีดรับฝนตก <laughs> ตายแล้วนะคะกรีดรับฝนตกนะคะทุกคน อ่า <laughs> ลูกค้ามา เดี๋ยวตอบลูกค้าแป๊บหนึ่งนะ อ่าพี่อู๋เนาะ ทุกคนทุกคนเราเราเราได้ออเดอร์สองซองเช้านี้แล้วนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีพอดีตอบลูกค้าขออภัยนะ ขออภัยนะคะ ตอบลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ค้าตอบไว แม่ค้าตอบไวนะคะ เป็นความประทับใจนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมใส่ชุดสวยรับทรัพย์ทุกคน ใส่ชุดสวยรับทรัพย์นะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วก็อ่ะยังมาไม่เสร็จเลยมัวแต่ดีใจ <laughs> นะคะ ก็ อืม นั่นแหละก็เลยบอกให้พี่เขาไลฟ์สด ปุ้ยก็บอกว่า เฮ้ย ปุ้ยก็เคยคิดมาก่อนว่าปุ้ยไม่สวยหุ่นไม่ดีนะคะ ผิวไม่ดีเลย โอเคค่ะ ยิ้มรับทรัพย์ ยิ้มรับทรัพย์นะคะ เดี๋ยวไปส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าพักเที่ยง เดี๋ยวเราไปส่งกันนะคะ อ่า ทีนี้ก็เลยบอกให้พี่เขาออกมาไลฟ์สดเนาะ พี่เขาบอกไม่เอา ไม่กล้าอาย ปุ้ยก็บอกว่าโอเค ถ้าอายก็เงินก็ไม่เข้าค่ะ เพราะเฟซมันปิดกั้นมาก แล้วก็เลยไปดูหน้าเฟซพี่เขาอะไรเงี้ย พี่เขาก็แบบว่าไม่ค่อยโพสต์ <laughs> ไม่ค่อยโพสต์อะไรที่เป็นสินค้านะคะ แต่เขาก็อาจจะรับไปพิจารณา เขาบอกว่าถ้าจะไลฟ์สดแล้วเขาจะบอก บอกทำเลยค่ะ ปุ้ยบอกว่าคิดแล้วทำเลย ไม่ต้องรอค่ะ ถ้ารอแล้วเมื่อไหร่เงินจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปุ้ยก็เลยบอกว่าบางคน ลูกค้าบางคนของปุ้ยนะ ไม่เคยทักไลน์ ไม่ เอ้ย ทักไลน์ ไม่เคยกดคอมเมนต์ ไม่เคยกดถูกใจนู่นนี่นั่น ไม่เคยเลย แต่เข้ามาส่อง เข้ามาสอบถาม แล้วก็สั่งซื้อไปกิน เก้าเดือนทุกคน เข้ามาสั่งว่า เออ แนะนำโปรตีนให้พี่ฟังหน่อย เราก็แนะนำนู่นนี่นั่นเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สั่งปั๊บซื้อ โอเค ว่าอะไร เพราะว่าเขาเห็นผลลัพธ์ที่เราขายทุกวันนะคะ เราทำ เราขายทุกวันทำให้รู้ว่าสินค้าของเราดี สินค้าดีมันจะขายตัวของมันเองนะทุกคน ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ เออ นะคะ กลับมาซื้อซ้ำแล้วทำไมรู้ไหม โปรตีนเราต้องกินทุกวัน ต้องกินตลอดไป ต้องกินตลอดชีวิต แล้วไม่มีผลข้างเคียงต่อตับไตไส้พุงเลยนะคะ ทำไม อ่า ทำไมโปรตีนถึงต้องกินตลอดชีวิต มันเหมือนกินข้าวอะทุกคน เพราะ เพราะมันเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป กินแล้วหมดไป เหมือนกินข้าว ทำไมเราต้องกินข้าวเช้ากลางวันเย็นทุกวัน ทำไมเราต้องกินน้ำเช้า กินน้ำตลอดเวลาทุกวันตั้งแต่ลืมตา เห็นไหมเนี่ย เพราะว่าโปรตีนอะมันเป็นสิ่งสำคัญ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเลยนะทุกคน น้ำเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย โปรตีนคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นมันเกินครึ่ง มันเกินครึ่ง เพราะว่าร่างกายเราตื่นมาเราใช้พลังงานแล้วใช่ไหม เดินไปหุงข้าวเดินไปอาบน้ำเราใช้พลังงานแล้วใช่ไหม ร่างกายเราก็เสื่อมไปตามกาลเวลานะคะ ถึงมันจะใช้ในระยะยาวก็แล้วแต่ เราก็ควรเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายมันสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาจริงปะเหมือนเครื่องจักรอะเราต้องคอยหยอดจาระบี คอยหยอดน้ำคอยแบบเอาฝุ่นออกเคาะฝุ่นออกเหมือนแอร์ทุกคน แอร์ก็ต้องคอยอะอย่างเมื่อวานปุ้ยซ่อมแอร์ใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกยางมันเสื่อมคุณภาพ ต้องคอยหยอดจาระบี เพราะเขาทำงานทุกวัน แต่เขาไม่ได้ทำงานทั้งวันเหมือนร่างกายใช่ปะ เออ เขาทำงานแค่ตอนกลางคืนที่เราเปิดนอน แล้วเราก็มีเวลาพักบ้าง แต่ร่างกายเราพักตอนไหน ตอนนอนหลับ ตอนนอนหลับได้แค่พักผ่อน แต่ไม่ได้หยุดกดปิดสวิตช์ คือสมองยังทำงาน คอลลาเจนยังทำงาน ลมหายใจยังทำงาน ใช่ไหม แค่เราพลิกตัวก็คือการเคลื่อนไหวการใช้พลังงานเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรหาสิ่งดีๆให้ร่างกายแบบว่า มีคุณภาพนะคะ ชวน เอ่อ ควรให้ร่างกายเราแบบว่าเติมเต็มในสิ่งดีๆตลอดเวลาเพื่ออะไร เพื่อให้ร่างกายเราอะได้ทำงานให้ ให้หาเงินให้ครอบครัวให้ร่างกายได้เต็มที่นะคะ ขอบคุณมากทุกการรับชม เดี๋ยวไปเตรียมตัวส่งของกันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ